มาวัยรุ่นนะครับ ตอนโซโล่เดี่ยวเสียวดากมาอีกแล้วใน อี พี นี้นะครับนะการผจญภัยทั้งวันของน้ายูกับเรือคายัคคู่ใจจะเป็นอย่างไร เรื่องราวมากมายมีให้ติดตามใน อี พี นี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาติดตามคลิปนี้กันได้เลยครับ เช้านี้ที่สดใสนะครับ เอฟ ซี นะครับไปซ้ำหมายเดิมหมายเก่า ต้องบอกแล้วว่าหมายเนี่ยใกล้บ้านมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี สิบห้า นาทีเท่านั้นก็ถึงแล้ว ซึ่งเวลาน้ายูออกหมายคนเดียวเนี่ยนะครับก็จะไปค่อนข้างสายนะ ประมาณหกโมงครึ่งนี่ไม่เช้านะไปลงเรืออะไรเสร็จประมาณเจ็ดโมงครึ่งแต่ถ้าออกทริปไปกับเพื่อนกับฝูงอย่างเงี้ยนะครับก็จะไปเช้ากว่านี้นิดนึงน่าจะถึงตั้งแต่หกโมงหกโมงนี่คือถึงหมายแล้วนะครับกว่าจะคุยกันกว่าจะเตรียมเรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าไปหลายคนเนี่ยจะค่อนข้างเช้าหน่อยไม่รู้เป็นไรนะจะ step นี้ตลอดเลยนะครับเวลาลุยคนเดียวเนี่ยมันก็จะอีก feeling หนึ่งนะครับคือมันคุยกับลมหายใจของตัวเองเลยนะเวลาตกปลากับเรือคายักอะไรอย่างเงี้ยแต่กับเพื่อนมันก็จะมี feel สนุกสนานไม่เหงานะครับก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแต่วันนี้นะครับต้องบอกเลยอากาศดีมากๆเลยนะครับนะเนี่ยถ้า เอฟ ซี นะครับสังเกตนะครับนะน้ำวันนี้เห็นไหมเห็นพื้นเลยนะคือน้ำเนี่ยลงนะครับนะจากวันที่มาหลายๆ ครั้งหลายๆทริปเนี่ยนะครับบอกเลยว่าคลองเนี่ยนะครับที่ใกล้บ้านน้ายูเนี่ยน่าค้นหาออกทุกครั้งไม่เหมือนกันสักครั้งนะครับมันมีความตื่นเต้นมันมีความเงียบด้วยนะบางวันแม่งเงียบบางวันแม่งดีแม่งดีเลยวันนี้ก็จะย้อนตีขึ้นนะครับไปทางประตูน้ำปกติเนี่ยนะครับจะไม่จะไม่ดันขึ้นประตูน้ำจะลงมาแล้วไปประตูน้ำอื่นนะครับวันนี้ดันขึ้นไปเลยนะครับอ่ะมาดู footage นี้กันวัยรุ่นอุ้ยโดนครับ ไม่โดนนะครับวัดไม่โดนนะจังหวะนี้ผมก็คิดว่ามันอยู่นะครับเนี่ยผมส่งให้มันหน่อยด้วยเห็นไหมจังหวะที่ผมวัดไม่อยู่นะครับนะเป็นปลาช่อนแน่นอนนะครับกัดแน่นมากตัวเนี้ยไม่รู้นะผมว่าตัวเนี้ยแม่งไม่เล็กแต่ว่าจังหวะผมอะนะครับนะรีบไปหน่อยนะจริงๆถ้าสมมุติส่งนานกว่านี้ให้มันเขมือบอะผมว่าน่าโดนเลยจังหวะนี้ผมพลาดเองนะใช้โอกาสเปลืองมากๆเลยนะครับคือไอ้ตัวข้อผิดพลาดอะไรพวกเนี้ยผมเองเนี่ยเวลากลับมาบ้านเนี่ยหรือได้ตัดคลิปหรือได้ดูคลิปเนี่ยคือเราจะรู้สึกได้เลยนะครับว่า feeling ของแต่ละตัวมันกัดยังไงอ่ะอย่างที่บอกว่าตัวที่ผมใช้โอกาสเปลืองอ่ะน่าจะเป็นตัวเมื่อกี้นี้แหละนะครับปกติมันต้องอยู่ไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะลุยกันต่อมาดู footage นี้กันครับ หูโดน โดนดิมึง โดนดิ โดนดิโดนดิ โดนดิ โดนดิแป๊บซี่ เช้าเช้า โดน เอาเอาให้เต็มที่ ครั้งแรกพลาดไปครั้งสองนั้นไม่พลาดนะครับต้องบอกก่อนนะครับชะโดเนี่ยกัดจะอยู่เนี่ยมันก็แล้วแต่จังหวะจริงๆนะบางจังหวะจะขาดนะครับกัดเนี่ยมีเคฟล่านะครับก็ขาดนะครับบางจังหวะบางคนนะเอาบางคนนะไม่ใส่สายหน้านะครับจะอยู่ก็อยู่เป็นไง เอฟ ซี เคยเป็นไหมไม่ใส่สายหน้าไม่ใส่อะไรเลยแต่ว่าชะโดเนี่ยตัวใหญ่ด้วยนะกัดเนี่ยแต่อยู่เพราะอะไรฮะมันกัดไม่โดนจุดที่เขาเรียกว่าอะไรนะจุดซี่ของฟันมันอะนะครับอันนี้คือตัวเบ็ดที่แถมไปนะครับนี่เป็นไง สบายๆนะครับตัวนี้ประมาณสองโลก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเราต้องดูเบ็ดด้วยนะครับแต่ถ้าโดนสักอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับถึงจะไม่ง้างถึงจะไม่เหยียดเนี่ย เป็นผมผมจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าตัวเบ็ดเนี่ยนะครับมันมีสิทธิ์ที่จะล้าได้ถ้าเวลาโดนปลาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับสักประมาณ สองถึงสาม ตัวก็เปลี่ยนตัวเบ็ดสักตัวหนึ่งเนาะนะครับนะก็แถมไปด้วยนะครับในซองเลยนะครับสนใจนะครับนะตะโขงนะครับงานชะโดป่าอย่าลืมหมักเลือดมาตีจะหมานแบบนี้คลิกเข้าที่ตะกร้าสินค้าได้เลยไม่รู้เดี๋ยวตกกันต่อ หลังจากเช้าที่สดใสนะครับเราก็ลงมาทางประตูน้ำซึ่งผมจะจอดรถอยู่ด้านขวามือเนี่ยนะครับจำได้ไหมว่าตอนมาเนี่ยนะครับเราย้อนขึ้นไปตอนเนี้ยเราจะลงไปแล้วนะครับนะไปหมายเดิมๆที่ผมเคยโดนแต่เกมก็ได้เปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าทางที่จะลงไปประตูน้ำด้านล่างเนี่ยนะครับมันเต็มไปด้วยกอผักตบเต็มไปเลยนะครับคือมันแน่นมากนะครับเราฝ่าไปไม่ได้เห็นไหมนะครับการตกปลาในแต่ละวันเนี่ยนะครับวางแผนอะไรไว้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับต้องมาแก้หน้างานกันทั้งนั้นแต่ทางเมื่ออาทิตย์นู้นนะครับที่มันตันนะครับวันนี้มันกลับไม่ตันนี่ไงนะครับวันนั้นจำได้ไหมคลิปที่มากับน้าแจ็คแล้วฝ่ากันไปวันนี้มันไม่ตันแล้วนะครับการผจญภัยตกปลาด้วยเรือคายักเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าค้นหานะแต่ละวันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับสร้างสีสันสร้างความตื่นเต้นให้ตลอดเวลาเลยอ่ะนะครับช่วงเช้าอากาศดีนะครับแต่ตอนนี้นะน่าจะประมาณเที่ยงนะถ้าจำไม่ผิดนะครับในฟุตเทจนี้ร้อนมากนะครับมีสามสิบห้าองศาแน่นอนนะเห็นแดดลำไรลำไรอย่างเงี้ยอากาศร้อนจริงๆผมกินน้ำไปสี่ขวดลิตรอะอากาศร้อนไม่เป็นไรนะครับหัวอย่าร้อนตามนะครับมาชมจังหวะนี้กันวัยรุ่นดูดิอากาศหรือหัวจะร้อนกว่ากัน สวยจัด อุ้ย โดนหนึ่ง โดน อือโอ้ยหลุด ว่าแล้วต้องมีตัวนะย้ำจนไม่รู้จะย้ำยังไงแล้วนะครับนะมันไม่รู้ปากขาดหรือสะบัด แม่งเอ้ย ร้อนก็ร้อน สามสิบห้าองศา คราวนี้ร้อนกันไปใหญ่เลยหัวร้อนไปด้วย <laughs> ตกกันต่อโอ้ เสียดาย ตัดคลิปอยู่ดูยังเสียดายเลย วัยรุ่น เผลอเลยครับนี่ไปดูตรงนั้นว่าจะไปตีปลาช่อน กัด ไป ไปกันต่อวัยรุ่น อ่า เอฟ ซี นะครับเราก็ล่วงเลยมาจนถึงเวลาประมาณตอนนี้ประมาณบ่ายสองได้นะแดดร้อนเป็นพิกัดเลยไม่รู้เนี่ยเกินสามสิบห้าองศาด้วยหรือเปล่านะครับมันร้อนขึ้นเรื่อยๆเลยและ เอฟ ซี ลองดูดีๆนะเหมือนว่าน้ำมันจะนิ่งๆใช่ไหมไม่นิ่งนะน้ำแรงมากเลยนะครับเนี่ยตอนนี้เชี่ยวมากเพราะว่าผมเนี่ยเปิด MotorGuide เบอร์สองเนี่ยได้แต่ไปเรื่อยๆต้องเป็นเกียร์สามแต่ในใจผมมาคิดอยู่แล้วนะครับว่าตรงนี้น่ามีนะครับเพราะว่าน้ำมันไหลค่อนข้างแรงนะครับมีสิทธิ์ที่ปลาเนี่ยมันจะไปซุกอยู่ข้างแล้วรอกินเหยื่อนะครับ เอฟ ซี ลองสังเกตดีๆนะครับเนี่ยจะมีปลาเล็กอ่ะนะครับเหมือนแบบแตกฝูงหรือมาไล่นะครับประมาณ สองถึงสาม เที่ยวแล้วอ่ะมาชม footage นี้กันครับผม อุ้ยโดนโดนโดนไหมไม่โดนไม่โดนไม่โดนเก่งข้อรอไว้แล้วว่าน่าจะมีนะครับแล้วมีจริงๆนะครับแต่กัดโดนผักกระฉูดเนี่ยนะครับเห็นเลยนะครับนี่นี่นี่ผมเห็นเลยนะในสายตาของผมเนี่ยคือมันกัดไม่โดนกัดเต็มผักเลยนะครับจ้องแบบจ้องจะเล่นน่ะนะครับประมาณนั้นนะครับมันน่าจะมาไล่กินลูกปลาเนี่ยฝูงแถวเนี้ยนะครับเยอะมากเลยนะครับไล่ไปไล่มานะครับโหน่าเสียดายอย่างที่บอกท่านผู้ชมไปนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่ร้อนมากๆผมก็เลยกะเข้ามาพักร้อนหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังกล้องหน้าตอนนี้นะครับฮีทไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องเลยนะครับเพราะว่ามันร้อนเกินโทรศัพท์ยังจะใช้ไม่ค่อยได้เลยนะครับเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดนะครับโทรศัพท์นี่แบบว่าคือ iPhone เนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยมันอุณหภูมิสูงนะครับก็เลยต้องมาพักหน่อยนะครับพักเราด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเราตกปลาเนี่ยมันน่ากลัวอย่างหนึ่งนะตรงที่ว่าเราอ่ะจะไม่รู้จักร้อนนะครับเราต้องมาพักบ้างนะครับเพราะบางทีร่างกายเรามันไม่ไหวนะแต่ใจบางทีมันเพลินไงนะการตกปลามันเพลินอ่ะพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลุยกันต่อครับวัยรุ่นอ่ะพักกินน้ำเรียบร้อยยืดเส้นยืดสายพร้อมไปต่อนะครับนะ footage นี้น่าจะเป็น footage สุดท้ายของคลิปนี้มาดูโอกาสสุดท้ายกันว่าวันนี้จะได้แต้มเพิ่มหรือไม่ครับ เอฟ ซี มีช่อนใหญ่ๆสักตัวไหม ไม่แน่นะ เดี๋ยวลองตีดูนะครับ หมายสวย หมายสวย ยัดเนี่ยใกล้ๆเลย ตะโขงหาช่อนหน่อยดิ กัดไม่โดนอีกแล้วโอ้โหวันนี้เป็นอะไรเนี่ยผมใช้โอกาสเปลืองมากเลยนะครับนะผมก็ไวไปหรือนะหรือวันนี้จังหวะมันไม่ดีมันเป็นเพราะอะไรคะ เอฟ ซี ใครที่ติดตามน้ายูดูน้ายูคลิปนี้มาคอมเมนต์บอกหน่อยสิว่าวันนี้น้ายูเป็นอะไรนะครับนะถ้าใครติดตามมาถึงตรงนี้แล้วน้ายูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยมี bonus track นะครับมาให้ได้ชมกันถ้าเป็น เอฟ ซี จะรู้สึกยังไงกับ footage นี้ครับผมนะคอมเมนต์มาด้วยนะ <laughs> หลอนๆเลยวัยรุ่น ต้องบอกเลยนะว่ามันดังก้องไปทั่วคลองจริงๆนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ไกลนะตอนนี้อยู่ไกลนะแล้วเดี๋ยวเนี่ยอยู่ใกล้ๆใกล้ไกลเนี่ยนะครับได้ยินหมดทั่วคลองเลยนะครับไปยันนี่แบบผูกลงผูกเรือยังได้ยินนะครับผมต้องบอกเลยว่า นะตกไปปงไปขอบพระคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน้ายูเข้าใจคนหัดตกดีที่สุดเพราะนี่คือน้ายูขออภัยมือโปรหัดตกจากลากันไปก่อนวัยรุ่นนะครับฝากอุดหนุนตะโขงด้วยนะจ๊ะ อีกเยอะ
เจอกันใหม่สวัสดีครับ